วันนี้นะครับขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ที่31นะครับ ได้ของแปลกนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ารถจักรที่นำขบวนนะเป็นรถจักร GEA นะครับผม ซึ่งปกติแล้วขบวนนี้ก็จะเป็นรถจักร Hitachi นะแต่วันนี้เป็น GEA นะครับผม สำหรับขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ที่31นะก็จะรับส่งผู้โดยสารจากกรุงเทพไปทางหาดใหญ่นะ เป็นรถจักร GEA หมายเลข4553เอ้ย4552นะ ขออนุญาตมาถ่ายตรงนี้นะครับนะเนื่องจาก ตรงที่ผมยืนถ่ายเมื่อสักครู่แดดมันร้อนนะครับ
โปรดทราบที่ขบวนที่สถานีสามเสน ขบวนรถโดยสารพิเศษชานชาลาที่1เป็นขบวนด่วนพิเศษ ทักษิณารัตถ์ที่31รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีหาดใหญ่
ตรงนู้นนะครับก็เป็น
ขบวนแรกออกจากสถานี
พัสดุ ที่มาจากขบวนรถ พิเศษที่986นะครับ
แล้ว
ซึ่งได้ทำการ
179
นำลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม นี่นะครับด่วนพิเศษ CNR นะครับ เดี๋ยวรถจาก GA 4552 คันนี้นะครับก็จะไปเปลี่ยนรถจักรที่บางซื่อนะ ก็รอเวลาออกก่อนนะครับ เพราะว่าขบวนนี้มาก่อนเวลานะครับผม จะออกแล้วนะ ไปแล้วสวยงามเลยนะครับผม จอดชุมทางบางซื่อนะครับ เดี๋ยวก็จะไปเปลี่ยนรถจักรที่บางซื่ออีกทีนะครับผม ไปแล้วนะครับ